เชิญที่ โอ้จ้ะ อ๋อแต่สาธุอันนี้ทางโรงทานมาแจ้งว่าถ้าใครตักบาตรเสร็จแล้วมาใช้บริ ถูกต้องเมื่อคืน เออสาธุสาธุลูกนะ
เดี๋ยวเปิดให้ดู
เออดีจังเลยสาวมาสาวมา
กินข้าวก็ยังรอ
อ๋อที่พี่ไปล่าสุดเนี่ยปะก่อนที่จะ
สาวมา
ใช่ที่ส่งมา
ก่อนที่จะเจอคลัสเตอร์รอบ
ใช่ใช่
ใช่ฝั่งคัตเตอร์แหละ
มือถืออะไรพี่
นะปรับเปลี่ยนเวลานิดนึงนะ
คัสเตอร์
ทำไว้นะปรับเปลี่ยนเวลาท่านพระอาจารย์บอกว่า
ฮัลโหล คุณยูโร
ทำอะไรได้เรียบร้อยเร็วขึ้น
เออตอนนั้นมันก็รู้สึกว่า
นั้นเวลาเป็น
ยู
หนาว
มงคลก็จะ
หนาวแล้วเมษานั้นน่ะที่ไปอ่ะ
ยูไปหาร้องเพลงมาใหม่นะ
เก้าโมงนะเก้าโมงเสร็จนิดนะเก้าโมงก็จะเริ่มเลิก นะ
เอาเรื่องอยู่นะ
ทีก็น่าจะไม่เกินเก้าโมงยี่สิบนะทีนี้คงจะแปดโมงครึ่งเนี่ยเราพูดว่าเรียบร้อยแล้ว
พี่ลองอ่านชื่อหนูหน่อยทัสนี ทัสนียี่สิบสามห้าสิบเอ็ด
นะ
ทัสนียี่สิบสาม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่
ไม่
ห้าสิบเอ็ด
ของเราช่วยกันเก็บในศาลาด้วยนะ
แต่ถ้ากลัวว่า
หล่อจัง
มี
คณะสงฆ์
ครับอยู่
งานอ่ะก็ไป
ได้
วิถีไอดอล
ต้นต้นธันวาเลย
พิจารณาพระทหารเรียบร้อยแล้ว
ไปก่อนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวคงจะเช็ค
ศิษยานุศิษย์ใครที่
มีได
คิวเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วมั้ง
ไว้
เนี่ย
มีไดกลับคะ
มาช่วยเก็บในศาลาก่อนนะช่วยเก็บ
หลังบ้าน
มือมือนี้กลับครับมือนี้มือมีงานครับ
นะกลับบ้าน
สองวันที่แล้ว
มือมีงาน
ศรัทธาญาติโยมจะได้เข้าไป
ไปถ่าย
โอ้โห
อยู่ปะล่ะ
ซีรีส์อยู่
ในพิธี
อันนี้หลัง
ศรีสะเกษครับ
ในศาลา
บ้านเขานะเนี่ยที่เราบอกเนี่ย หลังบอกลงหลังบ้านของ
ไทย อยู่ศรีสะเกษ
จ้ะนะผลไม้คนละมือ
อยู่ไหนครับ อยู่อุดรครับ
เดี๋ยวก็เรียบร้อย
สวยสวย
อยู่อุดร
เรียบร้อย
ก็ไป
ครับผม
ได้เร็วเกินเกินคาด
ธันวาเลยอย่างเงี้ย
ธันวาช่วงธันวามันเขาเร่งถ่าย
เกินคาดหมายทุกอย่างนี่แหละนะ
ยูโรทานอะไร
ละครว่า
ทุกอย่าง
เป็นอาหารเหรอทำไมน่ารักจัง
ต้องให้เกินเป้าไว้นะเกินเป้าไว้เขาเรียกว่ากำไร
เพราะส่วนใหญ่มันจะหยุดประมาณยี่สิบห้า
อะไรที่จะได้เร็วกว่าที่กำหนดเรียกว่ากำไร
ใช่ยี่สิบห้า
ลาบหมูครับ
นะ เออตั้งเป้าไว้จะได้ก็
ขนาดพี่เบนยังมาถ่ายยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเลยตอนนั้น
สิบล้านได้เป็นร้อยล้านอย่างนี้เรียกว่า
ใช่
อันนั้นละครออน
กำไร
อืม
ออนไปด้วย
เห็นเม้นพี่ไหมเห็นครับ
นะช่วยกันนะเออใครที่นะหนุ่มๆแข็งแรงนะก็มาช่วยกันเก็บของในศาลาเนี่ยนะ
แต่ที่เขาวางไว้ปิด ปิดก่อน
ช่วยมาตีกันนิดนึง
ปิดกลางธันวาอยู่แล้ว
ดูแลเรื่องความนะ
วัด
เดี๋ยวจะได้ให้
วัดอยู่ที่อุดรครับ
ศรัทธาญาติโยม
ตอนเมือง
บริเวณไหนมีอะไรช่วยกัน
กำลังกำลังใจสอบหน่อยได้ไหม
ใครรับผิดชอบด้านไหนช่วยกัน
น่าจะ
สู้ๆครับ ก็อ่านหนังสือแล้วก็พักผ่อนเยอะ
วันนี้คนมาทำบุญบัตรเยอะมากเลย
โอ้อากาศดีมากๆเลยนะอากาศดีมากๆเลย
ๆแล้วก็น่าจะ สอบผ่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
สาธุสาธุนะ
ติดอยู่มาตาย
สาธุนะครับ
อากาศเป็นใจมากเลยนะวันนี้ลมโชยอากาศอยู่ในสนามแล้วก็ดีนะ
ยี่สิบแปดนี้ยูโรไม่มาลอง
ดีกว่าตรงนี้นะ
แล้วกรอบ
ถามเข้มสุดหล่อหน่อย
แล้วกรอบปิด
เช้านี้อากาศเย็นสบาย
ว่าเข้มมาอีกรอบไหม
เออ
อืมไม่ชัวร์เหมือนกันนะน่าน่าจะมามั้งครับ
ปลายฝนต้นหนาวนะ
ไม่ใช่ไง
เป็นเวลาเหมาะจริงๆเหมือนหนึ่งเทพ
หล่นอยู่เนี่ยตกมาดิแม่
เทวดามุดชั้นฟ้ามาร่วมอนุโมทนา วันนี้คนนะศรัทธาญาติโยมมาร่วมที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยมากนะ แต่ที่เราไม่ได้เห็นด้วยตาเนี่ยคิดว่ามากกว่า
ไป เช้าๆก็มาทักทายกันก็
ที่เรามองไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาคิดว่ามาก
อ่ะ ใครอยากให้ยูโรไลฟ์อีกกดหนึ่ง
มากกว่าที่ขณะที่เราเห็นด้วยตานี่ก็มากแล้วมากันทุก
อ่ะ
ลองซิ
สารทิศ
อ่ะใครอยากให้
มองไปในรถแล้วนี่เกือบทั่ว
มันก็ต้องกดหนึ่งใคร
ขอ
ประเทศเลย
อ่ะ
สี่ขอสามร้อย
นะเนี่ย แล้วก็ที่รถ
คนกด
ไม่ใช่ถ้า
เนี่ยก็มาทั่วประเทศ
ถึงจะกด
สมมติถ้าสมมติไม่อยากให้ไลฟ์กดศูนย์
เราแล้ว แล้วก็มี
ถ้าอยากให้กด
นี่ไง
ชาวต่างชาติ
ถ้าถ้าอยากให้ไลฟ์กดหนึ่ง
แล้วที่ที่มาที่มองไม่เห็น
ไม่อยากให้ไลฟ์กดศูนย์
ถ้าสามร้อย
ตามเสด็จพระพุทธเจ้าตามมาส่งพระพุทธเจ้าในวังเทโวโรหณะ
ถ้าสามร้อยคนน่ะจะไลฟ์ให้จะให้พี่ ให้ไลฟ์อีกวันนี้ ถ้าไม่ถึงอ่ะพี่ไม่ให้ไลฟ์
อาจจะยังไม่ได้กลับวิมานก็ยังอีกเยอะ
ยังไงมา
เทพบุตรเทพธิดาตามมาส่งพระพุทธเจ้าลงจากดาวดึงส์
<laughs> กูละ
ตอนนี้มาอยู่ที่วัดป่าศรีนารามเราเยอะเลยนะยังไม่ได้กลับยังไม่ได้กลับวิมาน
กดหนึ่งทำไมจะไปกดศูนย์
กดศูนย์ อ่าช่วยกดศูนย์นะคะ
สังเกตไม่ยากนะดูที่ดูแววตากันนะเทพบุตรเทพธิดานั้นตาจะแจ่มใส
เออ พี่ใหญ่กดศูนย์
ยิ้มแย้มยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวสวยงาม
เออเบนมาแล้วเว้ย
นะมีสง่าราศี
เบนมันจะได้มาแล้ว
นั่นแหละนางฟ้าทั้งนั้นเลย
กดหนึ่ง เออ นี่ไงศูนย์มาแล้วกูว่า
นะ เออยังไม่ยังไม่กลับวิมานตามมาส่งพระพุทธเจ้าลงจากดาวดึงส์
นั่นไงพี่เข้มมาก่อนเลยศูนย์
เออ เราพิจารณาดูนะ ใครที่จะเห็น
พอแล้วมั้ง
ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยศรัทธาที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินก็
ฮะ
ขอเรียนเชิญทางด้านในเลยนะ สิ่งที่องค์กฐินนั้นได้เลย
โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ถ้ามีโอกาสว่างๆนะครับ
พอเสร็จแล้วก็ ข้างในท่านกำลังจะเคลียร์สถานที่อยู่
ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆครับ